เดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซัลลิแวนเกือบหลับแต่กลับมาได้ ส่วนซ้ายปืนกล จั๊ด ทรัมป์รีบกลับธุระเยอะ สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์รายการ World Grand Prix 2026 ณ ไคตักอารีนา เมือง HongKong เขตปกครองพิเศษ HongKong ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2025 นิล โรเบอร์สัน เอาชนะสจวต บิงแฮม 10-0 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 146 แต้ม จั๊ด ทรัมป์ เงินรางวัลแชมป์ 180,000 ปอนด์ รองแชมป์ 80,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 10,000 ปอนด์ รูปแบบการแข่งขันเป็นรายการสะสมคะแนน แชมป์เก่าของรายการจะได้รับเชิญเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนแชมป์โลกคนปัจจุบันจะได้รับเชิญเป็นอันดับ 2 และที่เหลือจะพิจารณาจากอันดับโลก จากการคัดเลือกและการจัดอันดับในรอบ Player Series ใน 1 ปี ซึ่งปีนี้มีนักสนุกเกอร์หนึ่งเดียวจากประเทศไทยคือ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh อยู่ลำดับที่ 26 ได้รับเชิญเข้าร่วมแข่งขันด้วย
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ผลแข่งประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 รอบ 32 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม แจ็ค โจนส์ ชนะนิล โรเบอร์สัน 5-1 เฟรม
นิล โรเบอร์สัน แชมป์เก่า พ่ายแพ้ให้กับแจ็ค โจนส์ไปอย่างขาดลอย 5-1 โจนส์เพิ่งกลับมาลงสนามหลังจากต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ เนื่องจากกระดูกมือขวาหัก นี่เป็นชัยชนะที่ใหญ่สำหรับผม โจนส์ผู้เข้าชิงรอบชิงชนะเลิศครูซิเบิลปี 2024 กล่าว โดยเบรกสูงสุดของเขาในวันนี้คือ 80 แต้ม มือยังเจ็บอยู่บ้าง แต่ก็กำลังหายดี ผมกระดูกหัก2ชิ้น และนั่นเป็นอาการบาดเจ็บที่นักสนุกเกอร์ไม่อยากเจอเลย
ซื่อเจียหุยชนะแกรี่ วิลสัน 5-2 เฟรม คริส เวคลิน ชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 5-0 เฟรม รอนนี่ โอซัลลิแวน ชนะโจ โอคอนเนอร์ 5-3 เฟรม สภาพเกมช่วงแรกโจ โอคอนเนอร์ขึ้นนำก่อน 2-0 เฟรม แต่เจอทีเด็ดเดอะร็อกเก็ตไล่ตามมาเสมอ 2-2 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที โจ โอคอนเนอร์ได้จังหวะเข้าเบรกเก็บแต้มขึ้นนำไปก่อน 3-2 เฟรม แต่ทำได้แค่นั้นเดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซัลลิแวนใส่เกียร์หน้าเดินแทงกวาดไป 3 เกมรวดแซงเข้าป้ายไป 5-3 เฟรม
รอนนี่ โอซัลลิแวนให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ผมไม่คิดว่าการขาดความเฉียบคมจะเป็นปัญหาของผม เพราะผมลงแข่งน้อยกว่าผู้เล่นคนอื่นๆมาโดยตลอด โอซัลลิแวนกล่าว ซึ่งนัดต่อไปเขาจะพบกับเซียวกัวตงในรอบต่อไป ผมคิดว่าเกมที่แย่ของผมแย่กว่าแต่ก่อนมาก และเกมที่ดีของผมก็ไม่ดีเท่าเดิม นั่นเป็นเหตุผลที่ผมไม่ชนะมากเท่าที่ควร ผมอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีมากนักอีกต่อไปแล้ว และผมต้องยอมรับเรื่องนั้น ผมพยายามหาทางที่จะเล่นต่อไป โดยไม่ให้มันทำให้ผมเสียสติ ผมเพิ่งโพสต์เกี่ยวกับโนวัคโจโควิชไปเมื่อวันก่อน เขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในกีฬาทุกประเภทในการจัดการอารมณ์ และพวกเราทุกคนพยายามที่จะเป็นเหมือนเขา แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อาลีคาร์เตอร์ชนะมาร์คอาเลน5-4 เฟรม หยวนซือจุนชนะจัดทรัมป์5-2 เฟรม
หยวนซึ่งมีเรื่องให้ฉลองนอกสนามด้วย เพราะเขาเพิ่งแต่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้ กล่าวว่า ตอนแรกผมค่อนข้างประหม่า แต่พอทำ century เฟรมแรกได้ ผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก ผมไม่เคยเอาชนะจัดทรัมป์มาก่อนเลย ยิ่งผมเข้าใกล้ชัยชนะมากเท่าไหร่ ความปรารถนาที่จะชนะก็ยิ่งแรงกล้ามากขึ้นเท่านั้น ฮ่องกงเป็นหนึ่งในรายการแข่งขันที่สำคัญที่สุดสำหรับนักสนุกเกอร์ชาวจีนอย่างพวกเรา ดังนั้นผมหวังจริง ๆ ว่าผมจะสามารถคว้าชัยชนะต่อไปได้
ผังจุนสือชนะชอนเมอร์ฟี่5-1 เฟรม เจ้าสิ้นถงชนะจอห์นฮิกกินส์5-3 เฟรม
เจ้าซินถงให้สัมภาษณ์ว่า ช่วงท้ายเกม จอห์นเปิดโอกาสให้ผมทำแต้มได้ง่ายขึ้นบ้าง และผมก็คว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ได้ ผมคิดว่าวันนี้ผมโชคดีมาก เจ้ากล่าว ซึ่งนัดต่อไปเขาจะไปเจอกับมาร์คเซลบี้ ผมพยายามเล่นในแบบที่ผมเล่นเป็นปกติ และยึดมั่นในสไตล์ที่ผมเชื่อมั่น ผมมั่นใจในฝีมือของตัวเอง และผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นได้ในระดับปกติ และโชว์ฟอร์มได้ดี ผมก็สามารถเอาชนะใครก็ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นที่ฮ่องกง ใกล้บ้านมาก และการได้มาแข่งขันในรายการใหญ่แบบนี้มีความหมายกับผมมาก
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 16 คน รับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 645,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 32 คน รับเงินรางวัล 10,000 ปอนด์หรือประมาณ 430,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 141 แต้ม เหยี่ยวถลาลมแบร์รี่ฮอว์กินส์ในนัดที่เอาชนะติงจุนฮุย 5-3 เฟรม รอบ 32 คน ตั้งแต่รอบ 32 คนจัดแบ่งเป็น 2 สาย สายบนรอบ 16 คน แจ็คโจนส์พบกับโจเหยื่อหลง อาลีคาร์เตอร์พบกับหยวนซีจุน อูอี้เจ๋อพบกับฉางปิงหยู แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับจางอันตา สายล่างรอบ 16 คน ผังจุนสือพบกับซื่อเจียหุย เซียวกัวตงพบกับรอนนี่โอซัลลิแวน คริสเวคลินพบกับเอเลียตสเลเซอร์ เจ้าสิ้นถงพบกับมาร์คเซลบี้ โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ World Grand Prix 2026 ณ ไคตักอารีนาเมืองฮ่องกง เขตปกครองพิเศษฮ่องกง ประเทศจีน
หลังจากออกกำลังกาย ใครปวดคอ บ่าไหล่จนหงุดหงิดทั้งวัน ฟังทางนี้ก่อน
นั่งทำงานนานปวดตึงปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกินกลัวกระเพาะพัง รอบเดือนของผู้หญิง ปวดตึง ปวดลึก แปะแผ่นร้อนบางยี่ห้อ ไม่รู้สึกอะไร กินยาก็ไม่อยากกิน กลัวกระเพาะพัง
อันนี้ MLs Yoko Yoko Heat Patch Go แปะปุ๊บ ความร้อนมาเลย ไม่แสบแต่ซึมลึกตึง ๆ ที่คอบ่าไหล่ คลายจริง
ใส่ทำงาน ใส่นอนก็ได้ ร้อนนานหลายชั่วโมง คือจากปวดจี๊ดแฮปโล่งแฮปขยับคอได้สบาย ใครปวดบ่อยอย่าทน กล่องนี้ราคาหลักสิบแต่ช่วยทั้งวัน ดิฉันแปะเองใช้เองถึงกล้าพูด กดลิงก์ใต้คลิปตอนนี้เลยก่อนของหมด
ไฮไลท์วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 รอบ 16 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม เวลาเที่ยงตรง แบร์รี่ ฮอว์กินส์พบกับจางอันตา ผังจุนสือพบกับซื่อเจียหุย เสียวกัวตงพบกับรอนนี่ โอซัลลิแวน คริสเวคลินพบกับเอเลียตสเลเซอร์ เวลา 6 โมงเย็น แจ็คโจนส์พบกับโจเหยื่อหลง อาลีคาร์เตอร์พบกับหยวนซีจุน อูอี้เจ๋อพบกับฉางปิงหยู เจ้าสิ้นถงพบกับมาร์คเซลบี้ ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง FC มีความเห็นต่างอย่างไร ลงคอมเมนต์กันได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ